แพทเข้าใจดราม่าชมพู่พาลูกเข้ารายการ แล้วแต่คนมองแต่มีน้องแล้วเรตติ้งขึ้น สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดสีชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของแพทณปภานะครับ แพทณปภาเข้าใจชมพู่อารยาโดนดราม่าพาลูกเข้ารายการบ่อยทำคนหลุดโฟกัสเชื่อทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นทั้งชอบและไม่ชอบเปรยมีน้องแล้วเรตติ้งดีขึ้นขยายกลุ่มคนดู ถูกชาวเน็ตติงไปพอสมควรกรณีที่ซุปตาสาวชมพู่อารยาพาลูกแฝดน้องสายฟ้าและน้องพายุไปออกรายการสามแซบอยู่บ่อยๆทำให้แขกรับเชิญไม่ได้รับ airtime เท่าที่ควร ล่าสุด เผยบทสัมภาษณ์ของแพทณปภา ในฐานะที่เป็นคุณแม่และเคยพาลูกชายน้องเรซซิ่งไปออกตามรายการต่างๆเหมือนกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า แพทคิดว่าดราม่าที่เกิดขึ้นไม่ได้มีอะไรแค่อาจจะเป็นความคิดของผู้ชมทุกคนมีหลายความคิดเหมือนที่เคยมีแคปชั่นว่าลูกเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนซึ่งมันก็จริงแพทถึงพยายามสอนลูกให้โอเคในระดับหนึ่งเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้รำคาญ ลูกตัวเองแพทก็รำคาญเหมือนกัน สำหรับกรณีของพี่ชมแพทก็เข้าใจได้ว่ามันต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบคนที่ไม่ชอบเขาก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น อาจจะด้วยความที่เขาไม่ได้ชอบเด็กเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและอาจจะไม่เข้าตาเขา ส่วนคนที่ชอบเขาก็มองว่าการมีน้องเข้ามา คุณรู้ไหมว่าเรตติ้งรายการขึ้นแค่ไหน รายการน่าดูขึ้นแค่ไหนจากตอนแรกเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งตอนนี้ก็ขยายกลุ่มกว้างขึ้นจากคนที่รักน้องด้วยมันก็แล้วแต่คนมอง ครับนี่ก็เป็นความเห็นของแพทณปภานะครับที่พูดถึงดราม่านะครับที่ชมพู่นั้นนำลูกเข้ามารายการบ่อยๆ จนทำให้คนดูนะครับมองว่าแขกรับเชิญ ได้รับความสนใจน้อยลงนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดสีชาแนลด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ